ตั้งใจอรพรเป็นสริมงคลสืบต่อไปนะยะทาวาอริวหาปูราปาริปุเรนติสาขารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตู สับเบพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยธามนิโชติระโสยธาสัพีติโยวิวัชันตุสัพรโรควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุทธาปจายิโนจัตารโรธรรมวัทันติอายุวันโนสุขังพระลงัง